คำถามข้อที่สองนะครับพรรคของท่านมีแนวทางในการแก้ปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรมได้อย่างไร และคนที่จะมาตอบคำถามนี้สองนาทีวงล้อหมุนอีกทีครับ
เอ อ นี่
หมออ๋องครับจากพรรคก้าวไกล
ครับเรื่องนี้ผมจะพูดด้วยความรอบคอบที่สุดนะครับแต่ว่าที่เราต้องรู้คือประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำสูงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหายาเสพติดสูงและปัญหายาเสพติดสูงจะผูกขาดกับนายทุนกลุ่มใหญ่ๆที่ควบคุมเศรษฐกิจการเมืองและสังคมอยู่เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหายาเสพติดทำไม่ได้ด้วยการเพิ่มโทษด้วยการจับคนเล็กคนน้อยโดยการใช้มาตรการการยิงทิ้งแบบในหลายประเทศแต่การใช้ปัญหายาเสพติดแก้ได้นะครับถ้าผมจะสรุปเป็นคำเดียวคือต้องปฏิรูปตำรวจ ปฏิรูปตำรวจนะครับเราเห็นในกรณีของตู้ห่าวเราเห็นในกรณีของการนำเข้านำจับนะครับยาเสพติดหลายครั้งหลายคราที่มีปัญหาจริงๆว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปพัวพันผูกพันกับการนำเข้าและจำหน่ายยาเสพติด รวมถึงถ้าเราให้ไม่ได้มีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมนะครับมีแต่การไล่จับคนเล็กคนน้อยแต่ตัวการใหญ่ๆเนี่ยยังร่ำรวยขึ้นร่ำรวยขึ้นและสามารถเอาเงินที่ได้จากการใช้ยาเสพติดไปฟอกขาวตัวเองให้กลายเป็นคราบนักบุญต่างๆปัญหายาเสพติดไม่มีวันลดลง นอกจากนั้นนะครับเรายังเจอว่าปัญหาของกัญชาเสรีที่ไม่มีการควบคุมทำให้ supply ของยาเสพติดนั้นมีมากเกินไปและทำให้ราคาต่างๆนั้นถูกลงอย่างมีนัยสำคัญ และถ้าเราสามารถจัดการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมได้แก้ไขปัญหาของมาเฟียข้ามชาติมาเฟียทุนการเมืองสีเทาได้จากนั้นเรามาตั้งหน้าตั้งตาพัฒนาประเทศกันครับประเทศที่ไม่มีความฝันประเทศที่ประชาชนอยู่ไปแค่ชั่วโมงต่อชั่วโมงวันต่อวันมักจะจบอยู่ที่ยาเสพติดแต่ถ้าเราสร้างงานสร้างอาชีพได้พัฒนาประเทศไปสู่ความมั่งคั่งได้ดูแลความเหลื่อมล้ำให้ลดลงได้พัฒนาปฏิวัติการศึกษาได้สร้างอาชีพให้แม้แต่คนที่ล้มลงแล้วได้กลับขึ้นมาได้เราจะแก้ปัญหายาเสพติดในระยะยาวได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณปฏิพัฒน์จากก้าวไกล
ชัดเจนครับ ปฏิรูปตำรวจปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมและคนที่จะเบตแนวนโยบายนี้คือ นาวาตรีสิทธาธิวารีครับจากไทยสร้างไทยครับ หนึ่งนาทีครับ
ครับ ก่อนที่เราจะปฏิรูปตำรวจได้นะครับผมเห็นด้วยนะครับก่อนที่เราจะปฏิรูปตำรวจได้ต้องปฏิรูปตัวผู้นำประเทศให้ได้ก่อนครับ ความจริงใจในการแก้ไขปัญหาคือส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับการที่ไม่คอยบังคอยปกปิดคอยป้องกันลูกน้องซึ่งไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือว่าข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดจะต้องได้รับการแก้ไขครับ เราจะต้องแยกผู้เสพและผู้ค้าออกจากกันให้ชัดเจนนะครับ ผู้เสพต้องโดนดำเนินคดีโดยเด็ดขาด ต้องมีกำกับเข้มงวดกวดขันกับข้าราชการทั้งตำรวจและทุกคนที่เกี่ยวข้องฝ่ายปกครองที่เกี่ยวข้อง ใครที่เข้าไปสนับสนุนหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจะต้องได้รับโทษสองเท่าสามเท่าสี่เท่าของผู้ค้านะครับทำกระบวนการแบบตรงไปตรงมาแค่นี้ก็ได้แล้วครับ สมัยอดีตสมัยไทยรักไทยเราเคยทำมาทำได้ครับ ทหารกรมกองที่ว่างๆอยู่ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เอามาเปิดโรงเรียนวิวัฒน์พลเมือง เอาคนที่ติดยาเสพติดเข้าไปบำบัดและคืนคนดีสู่สังคม แบ่งกันทำแบบนี้แล้วมีความจริงใจหมดไปแน่นอนครับ
นี่คือแนวทางการแก้ปัญหายาเสพติดให้เป็นรูปธรรม พี่หิ
อีกแล้วเหรอครับ
ขยับมือขยับไม้
ก็จริงๆไม่ได้ใช้สิทธิ์พาดพิงนะครับ เพราะว่า ผู้นำประเทศที่สนับสนุนเรื่องพวกนี้ผมว่าไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฮะก็อนุญาตไม่ใช้สิทธิ์เลยแล้วกันเพราะไม่เกี่ยวข้องด้วย
อ่า
อ่าไม่เกี่ยวข้องครับ
ครับ
เอา
เอาคุณหมอเอานิดเดียวสั้นๆอ่ะ
หมออ๋องสั้นๆ
อ้าวแล้วทำไมไม่ทำอะไรกับตุนมินหลัดเลยล่ะครับ และสวทรงเอครับสวอุปกิจที่ขอโทษที่พาดพิงนะครับยังไม่เคยชี้แจงอะไรนอกจากสาบานเลยครับทำไมพลเอกประยุทธ์ไม่จัดการนะครับ
ก็ขออนุญาตนะครับ ครับคำพูดคำถามที่ถามมานะครับก็ขออนุญาตนำเรียนท่านนะครับประเทศไทยมีกระบวนการยุติธรรมนะครับอย่าใช้จินตนาการนะครับอย่าหาเสียงด้วยวิธีการทับถมคนอื่นแบบนี้ท่านไปดูว่าเขาดำเนินคดีท่านไปถามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านไปถามที่อัยการไปถามที่ศาลดูว่ามันมีอะไรตรงไหนข้างไหนไปแล้วท่านกรุณาไปกด Google ดูก็ได้ครับไม่ต้องมาถามผมสวัสดีครับ